นนทิยาก็จะขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้เป็นแนวทางนนทิยาฝันนะคะ ก่อนจะเว้าคลิปเรื่องเลขเรื่องความฝัน นนทิยาขอเว้าแนวทางของพี่วาดนะคะ แนวทางของพี่วาดนี่สุดยอดมากๆนะคะ เลขตำลาวเมื่อคืนนี่ขึ้นวันที่ 3 กันยายน 2568 นะคะพี่วาดเขาทั้งบนทั้งล่างข้างบนเขา01ข้างล่างเขา07นะคะ มาตรงๆนะคะ ยินดีกับ FC นะคะ บางคนก็ทักไลน์มาคอมเมนต์มาเมื่อไหร่พี่วาดจะปล่อยนะคะ เพิ่นจะให้แนวทางคิดว่าบ่เกินมื้อนี้นะคะบ่เกินมื้อนี้เพราะว่าพี่วาดเพิ่นก็บ่ค่อยว่างเพิ่นบอกว่าต้องคำนวณดีๆทำดีๆ เพราะว่าพี่วาดเพิ่นก็ดูแลคนแก่นะคะ ดูแลอาม่าต้องอาบน้ำให้อาม่านะคะ ถึงจะคำนวณเลขให้ FC นะคะ ยินดีกับ FC ที่โชคดีนะคะกับแนวทางของวิวาทแต่ว่าในคลิปนี้นนทิยาฝันนะคะนนทิยาฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เมื่อเลขออกนนทิยาฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เขาเจ้าเอาเขามาใส่ท้ายรถเต็มเลยมอเตอร์ไซค์นะคะบ่ได้ลงคลิปนะคะ มันมาตรงๆนะคะ มันออกเลขเล่า40นะคะ รถคันนี้นะคะ มาตรงๆฝันว่าเขาเจ้าเอาเขามาใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ มันออกข้างบนถ้าจำว่าผิดมันออก088นะคะ ข้างล่างออก 40 นะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันก็ออกอีก 0 ถ้าจำว่าผิดมันเป็น 701 นะคะ มาสองงวดคือฝันเกี่ยวรถคันนี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปนะคะ เวลานนทิยาบ่ลงคลิปมันก็ออกนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะคะ คันสีแดงนะคะ จะเป็นตัวทะเบียนตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ความฝันของนนทิยานะคะ บางครั้งนนทิยาลงคลิปมันบ่ออกพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย ๆ เวลานนทิยาบ่ลงคลิปมันก็ออกนะคะ ตอนนั้นลงคลิปที่นนทิยาฝันว่าเอารถกระบะขนเขานะคะ แล้วก็ไปนอนอยู่โรงแรมเป็นห้อง 310นะคะ ลงคลิปไปแล้วมันบ่ออกนะคะ มันบ่ออกงวดที่ผ่านมาคือ31ลางนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่กับฝันก่อนเลขออกฝันเกี่ยวรถคันนี้นะคะฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะว่า คนเอาเขาใส่เต็มรถนะคะ เอาใส่ท้ายรถนะคะ ก็บ่ได้อัดคลิป มันก็ไปออกมือเลขออก มันบ่ได้ออกไทยพี่น้องเอ้ยมันออกประเทศลาวนะคะ ออกข้างล่าง 40 นะคะถ้านนทิยาจำบ่ผิดเลขลาวออกข้างล่าง 40 ข้างบนออก 088 ข้างล่างออก 40 นะคะ เวลานนทิยาบ่อัดคลิปมันก็ชอบจะออกนะคะ ก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งเวลาฝันก็อยากจะบอกอยากแบ่งปันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เมื่อคืนนี้นะคะก็ฝันเกี่ยวอยู่นะคะก็ฝันเกี่ยวรถบ่แม่นรถกระบะบ่แม่นรถเก๋งนะคะ อันนี้รถเก๋งบ่แม่นนะคะ รถเก๋งบ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นไปฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้เด้อค่ะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะบ่รู้ว่ามันจะไปไทยหรือไปลาวนะคะถ้านนทิยาบ่ปล่อยคลิปบ่บอกบ่ฝันบ่ลงคลิป มันชอบออกนะคะเมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวรถคันนี้นะคะฝันว่าขับไปหลานนั่งข้างหลังรถนะคะเด็กน้อยนั่งเต็มเลยนะคะทะเบียนเป็น 5119 นะคะก็บ่รู้ว่ามันจะไปไทยหรือไปลาวเวลานนทิยาบ่อัดคลิปออกบ่อยไหมคะบ่ออกไทยก็ออกลาวเวลาเขาอัดคลิปปล่อยให้ FC แล้วมันบ่ออกนะคะก็ย่าน FC ว่าฝันไม่แม่นยังจะมาลงคลิปนะคะก็บ่รู้ว่ามันจะมาบ่เวลานนทิยาบ่ลงคลิปมันจะมานะคะทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นี่เป็น 5119 นะคะ ถ้าตัดเนี่ยมันจะตัด 51 กับ 19 นะคะ หรือ 11 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาฝันบางครั้งมันก็ไปไทยบางครั้งก็ไปลาวนะคะสำหรับรถคันนี้ฝันคืนเลขออกนะคะ มันก็ออกลาวพี่น้อง ทะเบียน 7140แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันออกลาว3โตวนะคะ ออกถ้านนทิยาจำบ่ผิดมันออก 701 นะคะ ข้างล่างมันออก 07 แต่ว่ามือเลขออกแล้วนนทิยาฝันนะคะเขาเจ้าเอาเขามาใส่เต็มรถนะคะ มันออก 40 ล่างนะคะก็ออกเลขลาวนะคะเฮาก็บ่ได้อัดคลิปนะคะ ถ้าเวลาบ่ทายทำให้ FC เบิ่งมันก็ออกนะคะ ก็บ่รู้ว่ามื้อนี้มันจะออกหรือบ่ออกนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ออกสองมือเลยนะคะ ออก 40 วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ออก 40 ข้างบนมันออก 088 ข้างล่างออก 40สำหรับมื้อคืนนี้มันก็ออก 701 นะคะ ข้างล่างออก 07 นะคะ ก็คือรถคันนี้ฝันว่าเขาจะเอาเขาใส่เต็มถุงเขาใส่เต็มท้ายรถเนี่ยนะคะ มอไซค์คันนี้เป็นมอไซค์น้องอันนะคะสำหรับมื้อคืนนี้นนทิยาฝันเกี่ยวคันนี้นะคะขับไปเอาหลานนั่งข้างหลังนะคะฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ทะเบียนรถเป็น 19นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะสำหรับผู้ใดรอเลขพี่วาดนะคะพี่วาดนี่ เพิ่น เลี้ยง ดูแลคนแก่นะคะ ดูแลอาม่านะคะเพิ่นบอกว่า ให้เพิ่นคำนวณดีๆ แล้วเพิ่นจะให้นะคะคิดว่าให้ภายในวันนี้นะคะ ภายในวันนี้ปล่อยแน่นอนนะคะ แนวคิดแนวทางของพี่วาดเลขเล่านะคะ เลขเล่า หมู่คืนนี้สุดยอดอีหลีนะคะ แนวทางของพี่วาดหมู่คืนนี้เข้า ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ข้างบน 01 มาตรงๆ ข้างล่าง 07 มาตรงๆนะคะ แนวทางของพี่วาดนะคะ แต่ว่าเพิ่นทักไลน์มาแล้วนนทิยาถามนะคะ เพิ่นบอกว่าจะปล่อยภายในวันนี้นะคะ ให้คำนวณดีๆก่อน เพราะว่าตอนช่วงเช้านะพี่วาด อาบน้ำให้คนแก่ดูแลคนแก่นะคะ ดูแลอาม่านะคะนนทิยาเข้าใจนะคะ แนวทางพี่เพิ่นกับ ทำเองซื้อเองแล้วก็มาแบ่งปัน FC นะคะนนทิยาก็ขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจทางช่องของเฮานะคะนนทิยาก็ น้ำใจที่ FC โอนมานนทิยาก็โอนให้พี่วาดนะคะ โอนทยอยโอนเรื่อยๆนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะขอโมทนาบุญกับ FC ที่ ร่วมบุญเทคอนกรีตนะคะ คิดว่ามื้อนี้นะคะสายๆเพิ่นจะเทคอนกรีตอนนทิยาจะไปถ่ายทำให้ชมนำกันว่าเทจริง ๆทำจริง ๆ สร้างจริง ๆนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ สร้างจริงๆ เขาวัดแน่นอนนะคะบ่มีนะคะคำว่าวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งบ่มีนะคะสำหรับนนทิยานะคะ บุญกุศลผลบุญตรงนั้นนะคะก็ขอให้ย้อนกลับหา FC ให้ FC โชคดีทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เบิ่งคลิปนี้นะคะที่ร่วมทำบุญ นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางนนทิยาฝันนะคะ ฝันเกี่ยวรถนะคะ บางครั้งเฮาบ่อัดคลิปบ่ ปล่อยคลิป เลขเข่านะคะ เข่าลาว ถ้าบางครั้งนนทิยาอัดคลิปไปแบ่งปัน FC มันก็บ่เข้าก็บ่เข้าใจนะคะสำหรับมื้อคืนนี้นะคะก็ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ ฝันว่าขับไปกับหลานนะคะ เอาหลานนั่งข้างหลังนะคะ ทะเบียนเป็น 5119 นะคะ นนทิยากัดทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับภายในมื้อนี้บ่เกินมื้อนี้นะคะพี่วาดแกล้งข่าวมาแล้วว่าสายๆปล่อยแน่นอนนะคะ ไม่เกินวันนี้นะคะก็บ่รู้ว่าสายนี่ก่อนเที่ยงหรือหลังเที่ยงนะคะ สำหรับนนทิยาฝันก็มีตาหา119ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะคะงวดที่ผ่านมานี่ฝันคืนวันออกนะคะ ฝันเกี่ยวคันนี้นะคะ มันบ่ออกไทยพี่น้องมันออกลาวข้างล่าง 40 ข้างบน 088 นะคะ สองงวดซ้อนเลยเมื่อคืนนี้มันก็ออก 701 นะคะ ข้างบนออก 701 ออกสองงวดซ้อนคือรถคันนี้นะคะนนทิยาฝันนะคะเขาเจ้าขนเขามาเต็มท้ายรถเนี่ยนะคะ เอาถุงเขาใส่ท้ายรถนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้ฝันเกี่ยวคืนนี้ มื้อคืนนี่ฝันเกี่ยวคันนี้บ่รู้จะออกหรือบ่ออกนะคะ มอเตอร์ไซค์คันแดงนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เฮาก็มารอนำกันนะคะ ว่าพี่วาดปล่อยมามื้อนี้นะคะ มันจะตรงกันกับเลขรถนนทิยาบ่นะคะ นนทิยาฝัน ถ้าบ่ปล่อยคลิปมันมักจะออกนะคะ ออกเลขลาว อันนี้เรื่องจริง พูดจริงนะคะ ถ้าปล่อยคลิปแล้วมันบ่ออก ก็บ่รู้ว่ามื้อนี้มันจะออกหรือบ่ออกนะคะ สำหรับผู้ใดรอแนวทางของพี่วาดก็รอไม่เกินวันนี้นะคะ ไม่เกินวันนี้ปล่อยแน่นอนนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีกับแนวทางของเลขรถนนทิยา 5119 นะคะ